Hi ladies and gentlemen こんにちはこんにちは 안녕하세요 สวัสดีครับ พบกับช่อง PPAG Official กันอีกแล้วครับ วันนี้มาในเกมของสัประยุทธ์ทะลุฟ้านะครับ ไปเลยครับสัประยุทธ์ทะลุฟ้าเซิร์ฟ4นะครับ ก็เป็นเกม MMORPG นะครับ Turn Based ทั่วไปนะครับ ก็ตั้งชื่อนะครับ ไปครับ เป็นเกมแนวตั้งนะครับไม่ใช่แนวนอนครับ ก็ไม่เคยเล่น closed beta test เลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น open beta นะครับ เลือกอะไรทิศทางฝึกอารมณ์วิญญาณที่ดีเกี่ยวกับโจมตี เลือกค่ายเหรอ นี่แหละ นะครับIdol RPG Idol นะครับ ตีเก็บเรื่องไปเรื่อย ก็ เหมือนกับนะ เกม Ghost Tower นะครับ เหมือนจะยากๆเลยนะครับ ถ้า ไม่เติมคงแย่ครับเกมนี้ โอ้ แบบนี้เหรอ ผมว่าจะตีคล้ายๆกับ Lost Tower ก็เหมือนกันเลยนะครับ ลูกเล่นก็ทั่วไปเหมือนสมัยก่อนครับที่เป็นตัวเข้าไปตีไปตีอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็น หมากรุกนะครับ วิ่งไปชนไปชนเฉย แล้วก็ปล่อย skill ป่ะ ก็ทั่วไปนะครับ อัพ ค่า status นะครับ แล้วต่อสู้เป็นไง โอเค ออนด่านแรกไม่ไปไหนมาไหนเลย นี่ครับ มาดูครับ โอ้โห แบบนี้เหรอ ง่ายๆจะได้ใจความนะครับ ไหนดูดิ กาชา โอ้โห แบบนี้เหรอ โอ้โห อันนี้เหรอ นะครับ ไม่มีอะไรที่มันซับซ้อนมากเกินไปครับเกมนี้ โอ้ What the fuck จะบอกมีตัวเดียวทั้งเกมนะ โอ้โห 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 อะไรเนี่ย โอ้โห เอาจริงว่ะ โอ้ เริ่มอารมณ์ไม่จอยนะครับ ไม่มีตัวละครอื่น มีแค่พระเอกคนเดียว โอ้โห ว้าว ว้าวจริงเลยครับตึงเลยครับ มีแค่ตัวพระเอกกับร่างมายา อะไรจะสู้เขาเนี่ย มีการปรุงยานะปรุงได้เนี่ย โอ้โห โอ้สุดจริงอ่ะ ไหนดิ ด่านนี้เป็นไง ไม่มีอะไร แค่นี้ What the fuck โอ้โห สัญญาเนี่ย ตึงเลยนะครับเนี่ย เอาออกเลยอะ ก็ใครที่ชอบเกมแบบ ไอดอลนะครับ ไอดอล RPG นะครับก็สามารถเล่นได้นะครับ ก็ แก้เซ็ง แก้เบื่อนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีอะไรมากมาย แต่ก็ สนุกไปอีกแบบครับ ก็อย่าลืมมา เล่นกันนะครับ คลิปนี้ก็สุดแค่นี้ครับผมจะไปต่อ เกมของค่ายของ ไอ้ Final Fantasy นะครับ Slash นะครับ ก็ ไปไลฟ์สดนะครับ เกมใหม่เกมหนึ่งนะครับอันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่อยากเล่นก็ไปดาวน์โหลดได้นะครับที่Google นะครับ หรือว่า iPhone ก็ดาวน์โหลดในiStore ได้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก็อย่าลืมสนับสนุนผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ สั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะครับ กิ้ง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  นะครับ ก็บ๊ายบายครับ さよなら จุ๊บจุ๊บ。